โอเคนะครับเข้าใจนะครับ 1,650 นะครับรวมส่ง ถ้าอุปกรณ์ข้างในก็บวกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผ้าคลุมอะไรบวกเข้าไปอีก250นะครับ แต่ถ้าจะเอาแบบนี้ก็ไปเลยครับ 1,650นะครับ ทรงคลาสสิกนะครับโล่งๆ สวัสดีครับเจอกันอีกหนึ่งคลิป นะครับครับ <coughs> คนขายสุ่มนะครับ ขอบคุณที่มาติดตามนะครับมารับชมนะครับแต่ ถ้าใครอยากดูรายละเอียดหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมก็ ให้ดูคลิปให้จบนะครับมันจะได้ รับไปเต็มๆนะครับความรู้นะครับแล้วก็ข่าวสาร นะครับที่จะมาแจ้งนะครับ จะมีนะครับทางเพจครับคนขายสุ่มนะครับ มันจะมีเพจ ขึ้นมาเป็นเพจปลอมนะครับ ให้แบบ ถ้าใครจะเข้ามาหรือว่าจะสั่งของนะครับผมไม่มีปลายทางนะครับ ไม่มีปลายทางแล้วก็ราคาก็ไม่ใช่ไม่มีหลักร้อยนะครับ กรงนกผมไม่มีหลักร้อยนะครับมีแต่หลักพันขึ้นนะครับ ก็จะไม่มีปลายทางนะครับก็คือมัดจำแล้วก็ ครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ จ่ายวันเสร็จเลยครับวันเสร็จวัน รถมารับแล้วก็โอนเลยอีก ส่วนที่เหลือนะครับเนาะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็ ให้โทรคุยกับผมนะครับถ้าสั่งของหรือว่าอะไร โทรคุยกันก่อนนะครับแล้วก็ตกลงกันนะครับ ให้เพื่อความแน่ใจนะครับไม่ใช่ไปพิมพ์ทางแชทแล้วก็ไปหลงเชื่อเขานะครับผมไม่รับผิดชอบนะครับ ก็โอเคนะครับเข้าใจวันนี้มี คลาสสิกนะครับทรง ไม่ต่ำ แล้วก็ไม่สูงนะครับเป็นทรงกลางๆนะครับที่สั่งมานะครับ16 นิ้วนะครับสูง 17 นิ้วนะครับกว้างจะอยู่ 17.5 นิ้วนะครับความกว้าง จะแตกต่างแปลก แนวจาก2รูปแบบที่ผมทำมานะครับรูปแบบนึงจะเป็น ทรงสูงๆหน่อยนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งจะเตี้ยๆหน่อยนะครับแต่ตัวนี้เป็นทรงกลางๆนะครับทรงพอดีพอดีกำลังสวยนะครับ เขาชวาก็ได้นะครับเขาใหญ่ก็ได้นะครับทำได้สองอย่างนะครับ เดี๋ยวมาให้ชม อันนี้จะเป็นทรงคลาสสิกคอนตรงนะครับ ผมจะไม่ทำคอนโค้งละนะครับ ลองมาทำคอนตรงๆนะครับดูแล้วมันจะ มองไปแล้วมันจะ ก็โอเคถ้าทำโค้งๆหน่อย มันเป็นรุ่นเก่าแล้วเนาะ เป็นกรงรุ่นเก่า รุ่นเก่าก็ไม่ทำดีกว่าครับ เปลี่ยนแปลง เป็นรุ่นใหม่ไปครับโอเคไปชมเลยครับ อันนี้หัวผมทำให้ทรงสูงไปเลยนะจะได้เข้ากันเนาะ จะได้เข้ากับกรงนะครับถ้าทรง เป็นทรงของผมเลยมันก็จะ ไม่สวยเท่าไหร่ การเคลือบสีก็จะไม่หนาเท่าไหร่นะครับเพราะว่า พ่นไปพ่นมานะครับ หัวพ่นพัง ก็ได้แค่นี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับไม่หนามากไม่บางมากก็โอเค ตามราคานะครับใบนี้ จะอยู่ในราคา 1,600 บาทนะครับรวมส่งแล้วก็มีกระด้งให้นะครับข้างล่าง มีกระด้งเสียบข้างในนะครับมองไม่เห็นขอบกระด้งผมจะเสียบล็อกเข้าไปแล้วให้เลยนะครับข้างใน จะมีตะปู2ดอกนะครับ2ดอกตัวนี้นะครับ หัวแล้วก็ไปตรงท้ายนู่น2ดอกพออยู่นะครับ ไม่มีหลุดนะครับไม่ต้องไปใส่สปริงไม่ต้องไปล็อกนู่นนี่นั่นนะครับเปลืองนะครับ ตัวนี้แน่นกว่าแน่นอนครับ ไม่หลุดแล้วก็ เสียบเข้า2ตะปู2ดอกแค่นั้นก็อยู่แล้วนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับตัวนี้66ปีตามที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ความสูงความห่าง ก็ประมาณนี้นะครับ ลายก็คือไม่เยอะ ลาย นิดหน่อย ดูแล้วมันโล่งๆนะครับ นี่ครับ ให้ดูไกลๆดูห่าง โอเคนะครับเข้าใจนะครับ 1,650 นะครับรวมส่ง ถ้าอุปกรณ์ข้างในก็บวกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผ้าคลุมอะไรบวกเข้าไปอีก250นะครับ แต่ถ้าจะเอาแบบนี้ก็ไปเลยครับ 1,650 นะครับ ส่งคลาสสิกนะครับโล่งๆไม่มีหวายนะครับประมาณนี้นะครับสวยดี ไม่เปลืองหวายด้วยนะครับเนาะ โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตาม รับชม จนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คนขายสุ่มนะครับช่างต้อมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ